ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Blue Phoenix ก็สำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับผม เราจะเอาเฉพาะระบบเรดาร์ที่มีข้อมูลเป็นตัวเลขเลยละกันนะ อันไหนที่ไม่ได้มีหรือระบุไว้เนี่ย เราขอไม่นับนำมาจัดอันดับในครั้งนี้แล้วกัน และที่สำคัญไปกว่านั้นขอบอกทุกคนก่อนเลยว่ามันอาจจะมีรุ่นระบบเรดาร์ที่ดีกว่านี้อีกก็เป็นไปได้ เพียงแต่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมา แล้วระบบเรดาร์ของเครื่องบินรบลำไหนจะพัฒนาเทคโนโลยีได้อย่างสูงที่สุด มีระบบกำหนดเป้าหมายได้จำนวนมากและความเร็วในการตรวจจับพร้อมกับการแยกแยะมิตรหรือศัตรู วันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับ ห้า ระบบเรดาร์ของเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสอง
It right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things.
อันดับที่ ห้า ระบบเรดาร์ เอ พี จี หกสิบสาม รุ่น วี สาม ปัจจุบันพบในเครื่องบินรบ เอฟ สิบห้า รุ่นใหม่ของฝั่งสิงคโปร์และซาอุดิอาระเบีย เทคโนโลยีการผลิตเวอร์ชันปี สองพันเจ็ด โดยนี่ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งของสหรัฐ ที่พัฒนาระบบเรดาร์ที่ใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศ และมีความน่าเชื่อถือที่ถูกทดสอบมีความแม่นยำสูงมาก มันสามารถใช้งานได้ทั้งรุกและรับสนับสนุนการโจมตีระยะยาวและระยะสั้น สามารถตรวจจับเครื่องบินและเป้าหมายขนาดเล็กที่มีความเร็วสูงได้ในระยะไกล หรือตาของนักบินเนี่ยไม่สามารถมองเห็น อันมีระยะการตรวจจับในท้องอากาศได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ซึ่งการปรับปรุงเวอร์ชันของระบบเรดาร์รุ่นนี้สื่อสหรัฐเทียบชั้นให้มันมีความล้ำหน้าพอๆกับระบบเรดาร์ของเครื่องบินขับไล่ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ซึ่งจากข้อมูลเก่าในอดีต มันเคยถูกใช้งานอยู่ในเครื่องบินรบฝั่งสหรัฐอย่าง เอฟ สิบห้า มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ลำกันเลยทีเดียวนะ
That you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always.
อันดับที่ สี่ ระบบเรดาร์ซัตลอน เอ็ม จากเครื่องบิน มิก สามสิบเอ็ด ของรัสเซียยุคใหม่ ซึ่งระบบเรดาร์ตัวนี้ด้วยการอัปเดตที่เสริมเสาสัญญาณแบบแบ่งระยะเข้ามาให้ ทำให้นี่เป็นเครื่องบินขับไล่ลำแรกของโลกเลยนะ ที่มีเทคโนโลยีนี้อยู่ แต่ไอเสาอากาศแบบนี้จะเข้าไปช่วยกำหนดการโจมตียิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศการทิ้งระเบิดอัจฉริยะ และขีปนาวุธต่อต้านรังสีซะมากกว่าเพื่อเพิ่มความแม่นยำ จะไม่เหมือนกับทางฝั่งของสหรัฐนะครับผมที่ไอเสาอากาศแบบนี้เนี่ยจะเสริมความสามารถในการตรวจจับเครื่องบินล่องหนได้ นี่ก็เลยทำให้มันถือเป็นระบบเรดาร์ของเครื่องบินรบอีกหนึ่งตัว ที่มีความทรงอานุภาพตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลสูงสุดกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร ถือว่ามาแบบดุๆเลย อันสามารถตรวจจับเครื่องบินรบแบบได้ผลในระยะ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เครื่องบินโจมตีในระยะ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และสามารถกำหนดเป้าหมายทางอากาศได้สูงสุดพร้อมกันทีเดียว สิบ เป้าหมาย โดยที่จากการรายงานในปี สองพันสิบแปด ตามสัญญาการปรับปรุง กองทัพรัสเซียก็ได้ตกลงว่าจะนำระบบเรดาร์ดังกล่าวไปติดตั้งให้มิก สามสิบเอ็ด รุ่น บี เอ็ม จำนวนมากถึง ห้าสิบ ลำกันเลยทีเดียว อันดับที่ สาม ระบบเรดาร์ เอ็น โอ สามสิบห้า และ เอ็น โอ สามสิบหก ไบโยกา และนี่คือระบบเรดาร์ที่ถือว่าทรงพลังอันดับที่หนึ่งของรัสเซียณเวลานี้เลยก็ว่าได้ อันถูกใช้งานอยู่ในเครื่องบินตัวท็อปอย่าง ซู สามสิบห้า รุ่น เอส และเครื่องบินขับไล่ล่องหนอย่าง ซู ห้าสิบเจ็ด มันเป็นระบบเรดาร์ Array Scan แบบฟรานซิสไฮบริดโฉมใหม่ของรัสเซีย ที่เหมาะสำหรับสภาวะการรบในเขตเมือง แยกแยะเป้าหมายทางอากาศและภาคพื้นดินได้อย่างอิสระ ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงการต่อสู้กับเครื่องบินล่องหนของสหรัฐเป็นหลัก โดยความร้ายกาจของมันก็สามารถติดตามเป้าหมายทางอากาศได้สูงสุดถึง สามสิบ เป้าหมายในระยะไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายได้พร้อมกันทีเดียวสูงสุด แปด เป้าหมาย หรือยิงขีปนาวุธได้พร้อมกันทีเดียว แปด ลูกนั่นเองนะ ซึ่งคาดว่าในเวลานี้น่าจะถูกใช้ในเครื่องบินรบของรัสเซียประมาณ หนึ่งร้อย ลำ จึงทำให้มันถูกยกย่องว่าเป็นระบบเรดาร์ที่เทียบชั้นศักยภาพของเครื่องบินรบได้กับ เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า ของฝั่งสหรัฐได้เลยนั่นเอง
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing.
อันดับที่ สอง เอ พี จี เจ็ดสิบเจ็ด เวอร์ชันหนึ่ง ของเครื่องบินรบ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor พื้นฐานเดียวกันกับซอฟต์แวร์ในระบบเรดาร์เครื่องบินรบยุคใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า Lightning ส่วนด้วยความที่มันเป็นระบบเรดาร์ของ เอฟ ยี่สิบสอง เครื่องบินรบล่องหนระบบเรดาร์ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผม มันได้รับการออกแบบให้มีหน้าตัดขวางที่ต่ำมาก เพื่อเป็นอีกหนึ่งชั้นในเทคโนโลยีการล่องหนของเครื่องบินรบนั่นเอง ทำให้เวลาที่เกิดการต่อสู้ขึ้นมาจริงๆ เอฟ ยี่สิบสอง เนี่ยจะสามารถทำลายเครื่องบินรบของคู่ต่อสู้ได้ก่อนที่จะถูกตรวจจับจากระบบเรดาร์ของเครื่องบินรบฝ่ายตรงข้ามได้เลยด้วยซ้ำไป นี่จึงถือเป็นความแตกต่างที่ไม่เหมือนใคร โดยที่มันมีระยะในการตรวจจับได้ไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร แต่ระยะที่มีความแม่นยำจริงๆคือ สองร้อยสิบ กิโลเมตร ซึ่งจากการรายงานแล้วยิ่งบวกกับระบบเซ็นเซอร์เครื่องมือการตรวจจับต่างๆที่ผสมผสานกัน ก็จะทำให้เครื่องบินมีความแม่นยำและรวดเร็วในการค้นหาศัตรูไปพร้อมๆกันอีกด้วย ซึ่งจากการรายงานระบบเรดาร์ชุดนี้ก็ถูกผลิตออกมามากกว่า หนึ่งร้อย ระบบ ซึ่งส่วนมากถูกใช้งานอยู่ใน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยนั่นเองนะ
I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines.
และอันดับที่หนึ่งของเราดีที่สุดในโลก ระบบเรดาร์ เอ พี จี แปดสิบเอ็ด จากเครื่องบินรบสุดล้ำสมัยของสหรัฐอย่าง เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู นี่ถือว่าเป็นการพัฒนาระบบเรดาร์ที่รวมเอาเทคโนโลยีจำนวนมากของระบบเรดาร์จากเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สิบหก เวอร์ชันดั้งเดิมมาปรับปรุงใหม่ และพัฒนาช่วยให้สามารถปฏิบัติการทางอากาศได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้น ตลอดจนนี่เป็นระบบเรดาร์ที่ถูกยกย่องว่าแยกแยะระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีที่สุด โดยที่หากมันเข้าสู่สมรภูมิการรบทางอากาศขึ้นจริงๆ ระบบเรดาร์ตอนนี้จะช่วยนักบินในการตรวจจับติดตามเป้าหมายระบุ และกำหนดการโจมตีคู่ต่อสู้ ก่อนที่เครื่องบินฝ่ายตรงข้ามจะตรวจจับได้ก่อนเลยด้วยซ้ำ ซึ่งความสามารถนี้การันตีด้วยการสังหารครั้งแรกที่มีเปอร์เซ็นต์อัตราการโดนทำลายของศัตรูสูงมาก มันสามารถตรวจจับเป้าหมายทางอากาศและเคลื่อนที่ในภาคพื้นดินได้ในระยะไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตรงนี้เนี่ยไม่ได้บอกระยะของการตรวจจับเป้าหมายทางอากาศมาที่แน่ชัด เหมือนจะกักไว้ ระบบเรดาร์ได้รับการออกแบบให้มีหน้าตัดขวางที่ต่ำมาก เพื่อเทคโนโลยีการล่องหน ซึ่งสหรัฐออกมา confirm ว่าระบบเรดาร์ตัวนี้นะจะมีความรวดเร็วสูงมาก มันใช้ระยะเวลาเพียงแค่ เก้า วินาทีในการตรวจจับเป้าหมายและสั่งโจมตีเป้าหมายภายในระยะเวลา สองจุดสี่ วินาที ด้วยการตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันทีเดียวสูงสุด สิบเก้า เป้าหมาย โดยจากการทดสอบครั้งแรกตอนที่มันก้าวเข้ามาลืมตาดูโลก มันถูกทดสอบมากกว่า สามร้อย ชั่วโมง สร้างสถิติ การันตี สหรัฐออกมาให้ข่าวในเวลานั้นว่ามันเข้าถึงความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างแน่นอน และระบบเรดาร์ตัวนี้จะไปทำให้ระบบควบคุมการยิงแม่นยำมากยิ่งขึ้น ซึ่งในเวลานี้ก็มีเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ลำเลยนะครับผม ที่ใช้ระบบเรดาร์ตัวนี้อยู่ ซึ่งสหรัฐคาดการณ์ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีมากถึง สามพัน ระบบเลย ที่น่าจะถูกใช้โดยเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า Lightning อย่างแน่นอนภายในปี สองพันสามสิบห้า ด้วยการคาดคะเนของประเทศผู้สั่งซื้อเครื่องบินนั่นเองนะ และนี่คือระบบเรดาร์ทั้ง ห้า อันดับของเครื่องบินรบที่ถูกยกย่องว่าทันสมัยที่สุดและทรงอานุภาพมากที่สุดนะครับผม หลักๆก็มาจากทางฝั่งของสหรัฐและก็รัสเซียเนาะ ทางฝั่งของยุโรปและจีนเนี่ยยังไม่ติด top ห้า เข้ามาเลยนะ ก็ถือว่าแปลกเหมือนกัน ใครชอบการจัดอันดับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่อง Blue Phoenix ด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
And fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.